สวัสดีค่ะ อายนะคะ วันนี้อายจะมารีวิวโรงแรมค่ะ เป็นโรงแรมวาเลนไทน์นะคะ ที่อยู่ที่ท่าม่วงตำบลหนองเสือนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจมาก็มาได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนะนะ
เดี๋ยวตามไอไปดูตามห้องดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ
เอ้ย
อากาศที่นี่นะคะ ก็จะมาอุณหภูมิจะเยอะเหมือนกัน ร้อนมากอะ เดี๋ยวให้ตั้งกล้องนะคะ ไปทางร่มดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูห้องดีกว่านะคะ ห้องทุกห้องนะคะ เหมือนกันหมดนะคะไม่มีอะไรที่ไม่เหมือน
เนี่ย
อันนี้เป็นห้องศูนย์หนึ่งศูนย์สี่นะคะ ห้องมันอาจจะเล็กๆนะคะแต่ว่าในสวย อ่าเข้ามาแล้วนะคะ มีเตียงค่ะ เตียงทั้งหมดนะคะ
อิ
แล้วก็กระจกด้านบน
ม
มีกระจกเยอะพอสมควรค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมนะนะ
มาดูห้องน้ำดีกว่า ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำฝักบัวค่ะ นี่ห้องน้ำเป็น ให้ช่างภาพดู โอเคค่ะ โอเคค่ะ มาเลยค่ะ
ไปดูด้วย
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ
ไปถ่ายรูปถ่ายรูป
เรา เดี๋ยวไอ้นะคะ จะพาไปดูป้ายโรงแรมวาเลนไทน์มาดูกันเลยค่ะ ส่วนเด็กๆพวกนี้นะคะ ก็เป็นเด็กๆที่ตามไอไป เดี๋ยวไปอยู่กับพวกเขาเลย เอาไปเถอะ
ไปถ่ายรูปพี่อาไปถ่ายรูป มา หนึ่งสองสาม โอเค เราไปดูฐานของเรากันเลย
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะพาทุกคนนะคะ ไปดูฐานนะ ฐานไอนะคะ เป็นฐานเล็กๆค่ะ
ไปเลยค่ะ
ทุกคนอาจจะแปลกใจนะคะ เอ๊ะทำไมอายไม่หัดผม ต้องสั่งว่าให้ปล่อยผมค่ะ นี่จะเป็นฐานของอาย นะคะ เป็นฐานเล็กๆค่ะ เป็นฐานเล็กๆมาก เป็นฐานที่เล็กที่สุด นะคะ ก็อายไม่ค่อยมาอยู่ที่นี่นะคะ
ตรงนั้นนะคะจะเป็นคาราโอเกะค่ะ
คาราโอเกะทุกคนจำได้ไหมแกบอกว่าครู เขาชอบมานั่งอ่านอยู่ตรงนี้เขาชอบมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้
นะคะ
เขาเขาชอบเขาชอบทักทายแบบเนี้ย โอไฮโอเอเมโกจ้ะจำได้ไหมยายเคยบอกไปเลยค่ะมาดูกัน ไปเลยไป
เฮ้ยพี่ไอ พี่ไอ กลับเถอะ
ปีละโมคาราโอเกะค่ะ
เราจะไปดูออฟฟิศกันบ้างนะคะ
นี้เขา เขา
เลย
ส่วนตรงนี้นะคะเป็นบ้านของอายเป็นแม่แท้ของอายนะคะแต่อายนะคะไม่ได้อยู่ที่นี่อายอยู่ที่เมืองกาญอายอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ถ้าเกิดอายไปอยู่บ้านหลังใหญ่เดี๋ยวอายจะ รีวิวด้วยตัวเองนะคะ นี่เขาก็ทำน้ำตรงน้ำตกนะคะ โอเคค่ะ
ไปดูให้ เดินนำหน้าไปดู
อันนี้เป็นประตูมิติ
เฮ้
<laughs> ไปเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมข้างหลัง
อันนี้นะคะจะเป็นโซนด้านหลังค่ะโซนด้านหลังจะมีผ้าปิดนะคะ
พาน้องไปไหนอาย ฮะ
นี่ค่ะโซนด้านหลังจะมีผ้าปิดอยู่ เป็นโซนผ้าปิดเพราะว่าด้านหลังนะคะส่วนมากจะมีร้านฝุ่นกันเยอะ
ไปไปไปพากันไปอยู่ในออฟฟิศ ไออาย
ไป
เราไป เราไปในออฟฟิศกันเลยนะคะ
ไปดิ
ไปในออฟฟิศกันเลยค่ะ
อีมานิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปล้างไป
ไม่เป็นไรไหม ล้างไหม อ่านะคะขออนุญาตล้างขายยกสองนะคะอุ้ย โอเคค่ะ เอาล้างเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปในออฟฟิศกันเลย
เฮ้ยห้ามถ่ายคนนอนนะ
อย่าอย่าไปถ่ายอย่าไปถ่ายคนนี้นะคะคนนอนอย่าถ่ายค่ะเขาห้ามถ่าย
โอ้
คนนอน
เมื่อวันนี้ฉันต้องกลายเป็นคน
อ่ะ มาโซนตรงนี้เลยค่ะ
ที่ไม่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
อันนี้เป็นห้องน้ำมีน้องเสือนอนอยู่ น้องเสือนะคะ
อันนี้นะคะเขาจะเป็น
อันนี้จะเป็นกระจกนะคะมีรูมองขึ้นมามีกระจกด้วย
กระจก นี่นะคะคือแท็บเล็ตอันนี้คือคนถ่าย ไป
เดี๋ยวจะแนะนำน้องมันนี่ให้รู้จัก ก็ที่ถ่ายครั้งแรกจำได้ไหมอันนี้เป็นประตูทะลุด้านหลังได้นะคะ นี่น้องมันนี่
อันนี้นะคะก็คือน้องมันนี่
น้องมันนี่น่ารักไหม
นอน
ตอนแรกนะคะจะตั้งชื่อว่าให้หมวยข้างค่ะแล้วชื่อมันนี่นี่แหละน่ารักดีเพราะว่าน้องเป็นตัวเมีย
อันนี้
อันนี้จะเป็นตัวปลานะคะ
ก็เป็นกล้องวงจรปิดพัดลมอันนี้นะคะก็จะเป็นตุ๊กตาลูกเทพ นี
ชื่อน้องแอล่ค่ะคนนี้ชื่อแอลนะคะนางน่ารักอุ้ย ขออนุญาตนะคะ นางน่ารักค่ะน้องแอลอ่ะเดี๋ยวทางบ้าน นี่ น้องแอลนี่เดี๋ยวอาจจะอุ้มให้ดู ขอนะคะ
น่าดูมันนะ
นี่ น้องแอล แม่จ๋าไม่อยู่ค่ะแม่เขาไปอบรมค่ะก็เลยทิ้งอายกับน้องแอลไว้
นี่น้องอันนี้พี่ไอายนี่น้องแอลน้องอีมน้องออมแล้วก็
น้องแอ ลน้องอิมน้องอ้อมแล้วก็น้องอิง นะคะน้องอิงก็คือคนถ่ายนั่นเอง นี่
อันนี้ก็คือน้องวันนี้อันนี้ก็คือน้อง
อันนี้ เรียคุมะ ใครจำได้บ้างตอนที่ไอ
<laughs>
ลง YouTube ครั้งแรกอ่ะไอก็เรียคุมะไปด้วยจำได้ไหม อันนี้เพิ่งซื้อมามันก็เจ๋งหมดแล้วนี่ไอก็เล่นแต่งนงแต่งหน้าให้นะ
อันนี้นะคะก็จะคือ
อันนี้เป็นชั้นเก็บของต่างๆนะคะ
ฉันฉัน
ก็จะมีผ้าห่มอันนี้
ผ้าห่มสำหรับคนค้างคืนนะคะเดี๋ยวก็ใส่หมวก
นี่หมวกน่ารักไหม
อันนี้ก็จะเป็นกระปุกออมสิน โอ้ยน่ารัก
ตรงอันนี้นะคะใครจำสมุดเล่มนี้ได้มั้งที่ไอเคย ลงก็คือรีวิวสมุดจำได้ไหมรีวิวสมุด ที่ไอเอาลงอะค่ะ
นะคะ น้องเอล
แอลแอลทักหน่อย สวัสดีค่ะ
นะคะวันนี้นะคะเราก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย